รักที่สุดเลยโอเคค่ะ
อ่ะเริ่มอ่ะจอยจอยเปิดเลย
นับห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มได้เลยค่ะคุณพี่
อ่ะจอยค่ะมาค่ะ
เอาทักทายทุกคนก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มจากพี่ต้อมก่อนเลยเนาะอ่าพี่ต้อมก่อน
เอาเริ่มพี่ต้องก่อนเลย
ครับผม
เลยค่ะ
กับกันนี้ค่ะเชิญสื่อมาได้
สำหรับงาน
อ๋อ
คุยพูดคุยกับน้อง
วันนี้ก็ถือโอกาสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มาเปิดบ้าน Open House ของ Tia ไฟว์ วัน นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยเลย แล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆสื่อคอย support Lovesick แล้วก็บริษัทมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปด้วยกัน ครับ
ๆอย่างปีนะอย่างปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ก็คือค่อนข้างประสบความสำเร็จมากครับเดี๋ยวไปว่า
ใช่ครับระดับหนึ่งครับถือว่าเป็นไปตามเกินเอ่อถือว่าเกินคาดดีกว่าครับเกินคาดกว่าที่คิดไว้ครับก็ได้อิทธิพลจากพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยสนับสนุน
อ่า อ่า
ช่วย Tia ไฟว์ วัน มาไงครับก็อยากจะขอบคุณในวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่อย่างอย่างอย่างที่บอกไว้ครับครับ
อ่า น่า น่าจะไม่ใช่แค่สวัสดีปีใหม่หรือเปล่าอาจจะต้อง
ที่มา
ครับ
มีแบบความพิเศษอะไรที่เราจะบอกพวกเราไหม
เส บอกเอ่อจะบอกเล่ากันสำหรับปีนี้สองศูนย์สองห้า
อ๋อ ครับก็ก็ถ้าถ้าเป็นความพิเศษเหรอครับก็ ก็เหมือนที่เคยเรียนแจ้งไปตั้งแต่ตอนเอ่อ Final อี พี นะครับก็ปีนี้เราจะมีทั้งหมดสองเรื่องที่จะเป็นซีรีส์นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์เอ่อ Tia Music นะครับ ที่จะผลิตคอนเทนต์เรื่องเพลงขึ้นมานะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องซีรีส์ทั้งสองเรื่องของปีนี้นะครับก็อยู่ในช่วง process ของการ ประชุมแล้วก็ประชุมทีมภายในก่อนนะครับก็อยากจะขออุบไว้ก่อนนะครับแต่แต่ปีนี้มีมีเรื่องให้สนุกแน่นอนเข้มข้นแน่นอนกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
มามาถึงวันนี้แล้วเปิดเผยอะไรได้มากแค่ไหนคะมากน้อยแค่ไหนให้แบบรอติดตามอะไรเงี้ยอ่ามีมี
สอง เอ่อสองเรื่องที่พูดถึง
เป็นสองเรื่องที่จะได้เห็น คู่หลักใหม่ๆ
อืม
ขึ้น
คู่หลักใหม่
ใช่ใช่ครับอาจจะมีเพราะว่าเรามีทั้งหมดสองเรื่องนะครับก็อยากนำเสนอน้องน้องๆในมุมอื่นๆในบทบาทที่เข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิมได้เห็นความท้าทายในความสามารถของน้องๆที่ร่วมแสดง
อ่า
ในบทบาทใหม่ๆด้วยครับ
คู่หลัก
ครับ
คู่เดิมแต่
ยัง
ยังคู่แบบ
ว่าแต่ว่าอาจจะเป็นในมุมอื่นๆที่จะได้เห็น
ถูกต้องถูกต้องครับคราวนี้เราต้องเป็นเป็นโจทย์ยากของทางทีมงานแล้วก็ทางตัวผู้บริหารทั้งหมดนะครับว่าต้องมาประชุมกันว่าน้องเนี่ยเราอยากนำเสนอน้องในในรูปแบบแบบไหนแล้วก็อยากให้น้องท้าทายความสามารถอะไรที่เหมาะสมกับน้องอะไรที่ทำให้น้องเนี่ย มีศักยภาพที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับอันนี้อันนี้เป็นโจทย์ของเรา
จริงๆวาง จริงๆวาง process สำหรับการที่จะแบบประกาศเรื่องของซีรีส์ซีรีส์สองเรื่องนี้ อยู่ในช่วงไหนคะ
อ่า อ่าถ้าตามถ้าตามความรู้ถ้าตามความความรู้สึกตอนนี้ครับอยากอยากจะประกาศสักวันพรุ่งนี้เลยครับแต่แต่แต่เรา
อ่าพร้อมค่ะพร้อมแล้วพร้อม
ใช่ใช่พร้อมแล้วแต่เราขอ
หมายถึงเราพร้อมฟังแล้วค่ะเพราะรู้ได้เลย
อ๋อ โอเคโอเค แต่แต่แต่ขอขอขอบริษัทแบบขอ ประชุมให้ให้ชัวร์ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายังไม่อยากรีบรีบประกาศออกไปเดี๋ยวกลัวจะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจะ ไม่ขอเป็นทางการดีกว่าครับครับ
อย่างสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนวนิยายอยู่แล้วหรือว่าเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่เลยสำหรับน้องๆโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
ตอนนี้ อ๋อ ครับตอนนี้เราดูในหลายๆ choice เลยครับมีทั้งนิยายที่เรามองอยู่แล้วก็แต่งใหม่ตาม character ของน้องที่เราอยากจะนำเสนอด้วยครับตอนนี้เรากำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็กำลังดูว่าอันไหนที่จะส่งเสริมศักยภาพของน้องได้ดีที่สุดครับ
แต่แนวแนวที่อยากทำนี่ยังเป็นวัยรุ่นแบบจากอย่างนั้นมันอยู่ไหมหรือว่าจะให้น้องโตขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่าอะไร
งั้น
อืมยังคงเป็นวัยรุ่นในชั้นในรั้วโรงเรียนอยู่ครับ
เรียนรู้ยังอยู่
อ่า
ครับ
ได้ได้เอาคุยกัน งั้นสิ่งที่น่าจะพูดได้แล้วน่าจะเป็นเรื่องของเทียมิวสิก
เนี่ย
ใช่ครับ Tia Music ครับ
งั้นขอสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Tia Music ตอนนี้เรามีแผนวางไว้ทั้งหมดสามคนนะครับที่ที่จะอยู่ใน Tia Music ก็คือกฤษ โชคแล้วก็โตโต้นะครับที่มีแผนว่าเราจะออกซิงเกิลเดี่ยวของทั้งสามคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง ดำเนินงานด้านการเขียนเพลงแล้วก็วางบทเพลงของน้องๆ character ของน้องๆให้เข้ากับเพลงอยู่นี้ อยู่ใน process นี้อยู่ครับตอนนี้ก็พอเราคุยกัน process นี้จบแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกน้องๆเข้ามาประชุมร่วมกันแล้วก็มาร่วม discuss ร่วมกัน อาจจะมีการแต่งเพลงร่วมกับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
คืออยากจะดึง บุกตัวน้องออกมาเพื่อเป็นเพลงด้วยไม่ใช่ว่าแต่งแล้วว่าให้น้องร้องอะไรเงี้ย
ใช่ครับต้องต้องตัวตัวเพลงที่เรามองนี่เราอยากให้เป็นการส่งเสริมศักยภาพของน้องๆด้วยแล้วก็ให้เข้ากับตัว character ของน้องๆด้วยครับ
อันอันนี้เมื่อไหร่คะอันนี้คือใกล้ใกล้แค่ไหนละคะ
ครับ
เทียมสิ
ใกล้ใกล้แล้วครับตอนนี้อ่าเรา ก็อยู่ในช่วงที่ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะตอนนี้เรากำลังคุยเรื่อง Music Director แล้วก็ Art Director ในฝั่งของ Tia Music นะครับถ้าถ้าเราชัวร์จริงๆแล้วเราก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นใครที่จะมาดำรงตำแหน่ง Music Director ของเทียนะครับ
งั้นแสดงว่าของคนแรกที่เคยบอกไว้ก็คือเป็นน้องกิตเนาะ
กรีด
ใช่ครับ
อันนี้แสดงว่าคือก็ค่อนข้างน่าจะ ใกล้
ใกล้
ก่อนเพื่อนเลยถือว่าจะออกพร้อมๆกันเลยทั้งสามคน
อ่าเรื่องแผนเรื่องแผนการออกใช่ไหมครับก็ ขึ้นอยู่กับว่า เอาตรงก็คือขึ้นอยู่ว่าเพลงไหนแต่งเสร็จก่อน
เอาเพราะแต่ละคนมันจะเป็นเพลงของตัวเองไปเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็เพลงนี้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเป็นโจทย์ที่ใหม่สำหรับเราเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันเพราะว่าในในการแต่งเพลงเนี้ยเราอยากให้ส่งเสริมตัวบุคลิกภาพน้องแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของน้องแล้วก็นำเสนอตัวน้องให้เป็นแบบที่ เป็นตัวน้องจริงๆเนี่ยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามทางน้องๆก่อนละกันเนาะก็เมื่อกี้มีน้องกิตเนาะ
ครับ
กิตเป็นไงคะความพร้อมสำหรับ
การ
ครับผม
เป็นแบบอืม
ตับเดียวมิวสิก ศิลปินการทำศิลปิน
ถือว่า
กิตขยับเข้ามา
เอาได้ครับ
ได้ไหมครับ
ครับผม ก็ความพร้อมนะครับ คิดว่า ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับ เพราะตอนนี้ ยังไงดี อาจจะช่วงนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสทางเรื่องเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากมันอาจจะยังยังมีอีเวนต์อีกหลายอย่างที่เหมือนทางเทียเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกไงดีจัดมาให้เพื่อแฟนคลับทุกคนมากกว่าครับ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่เราอยากจะของ present การเป็นตัวกิจเองเพลงอ่ะเอออะไรบ้าง
อ่าการเป็นตัวศิลปินเนี่ยการเป็นศิลปินเพลง
อืม ผมว่า
ที่พูดได้
การ present เหรอครับผมว่าถ้าเรื่องเป็นความเป็นตัวศิลปินในตัวผมก็อาจจะเป็นแบบ
แนวไหนอืมแนว
แนวไหนที่กิจชอบ
แนวไหนใช่ไหมฮะ
เพลง
แนวเพลงที่กิจชอบอะไรอย่างเงี้ยลูก
ใช่ผม ก็อาจจะเป็น feel feel ยังไงดีมันอาจจะเป็นเพลงที่ตามทันยุคสมัยในสมัยนี้ครับอาจจะเป็นพวก
อ่าเป็นเพลง
อาร์ แอนด์ บี หรือป๊อปอะไรประมาณ
อ่
อ่าฮะ
นี้ใช่ครับผม
าโอเค
แต่ก็อาจจะแบบมีปรับลูกเล่นหลายแบบ อาจจะแบบมีผสมผสานแรปมาบ้างบางทีในอนาคตแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับใช่ครับผม
อ่า มีเต้นไหมมีเต้นไหม
เต้นผมว่าก็อาจจะมีครับเพราะเพราะช่วงนี้เขากำลังอาจจะเป็น
สนิทกับร่างกายแล้ว
ยอดฮิตใช่
อ่ะ
แปลกๆนะเหมือน
โตไม่อยู่ค่ะโตโต้อะค่ะ
ตัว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 
ครับก็พร้อมไหมเหรอครับ ก็
ความพร้อมของเรายังไงบ้าง
อ่าเราเตรียมพร้อมยังไง
ค่อนข้างพร้อมครับ ตอนนี้ก็ ฝึกร้องเพลงอยู่ครับผมก็
ก็คือได้เนื้อเพลงมาได้มาปุ๊บคือพร้อมเลยเข้าห้องอัดเลย
เรื่อยๆครับ พร้อมเลยครับ ครับผม
อ่า เราเราแบบว่าเสนอความคิดอะไรยังไงให้กับทางทีมงานบ้างไหมคะ เรื่องเพลง
ก็
ที่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
เออมีบอกไปบ้างไหมอยากได้แนวนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกครับแต่ว่า
ยังไม่ได้คุยใช่ไหมเอาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ายังยังเดี๋ยวยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะเรียกน้องมาคุย
เออบอกได้นะ อ่า
แต่เราก็เตรียมพร้อมเรื่องการ การร้องเพลงอ่า
อยากอยากได้แบบไหนอยากอยากทำแบบ
อยากทำแบบป๊อปอะครับ แบบ
อืมเดี๋ยวพัก
ป๊อป ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อยากเต้นไหมอ่ะ
ก็
อยากเต้นเต้นเลยนะเต้นเลย
<laughs> ต้องมาแล้วครับพี่นะครับ
เออเนี่ยกิดร้องโตโต้เต้น
อยากอยากเต้นไหมอยากเต้นไหม
ก็อยากอยู่นะครับ
อ่าน้องอยากเต้นค่ะพี่
ครับผม
เอาบอกไปนี้เลย
นึกว่า music จะมาเมื่อกี้
อ่า อ่ะงั้นถามถึงอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
เกิดขึ้น
ครับก็เอ่อเดือนนี้ครับเร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์ Official จากของทางเทียนะครับ ก็จะเป็น Thanksgiving ครับ วันที่ ยี่สิบสอง อ่านี้นะครับ ก็จะจัดที่อ่าพารากอนนะครับ เวลานี่เดี๋ยวรอขอประกาศทางอย่างเป็นทางการ น่าจะเป็นช่วงช่วงเย็นครับ ประมาณสักหนึ่งทุ่มครับ
เป็นเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
อ่า เป็นอีเวนท์ที่เราอยาก จัดขึ้นเพื่ออยากขอบคุณแฟนคลับจริง ๆ ครับ ในวันนั้นเราก็จะมี เอ่อมีโชว์เล็กๆ น้อยๆจากทางน้องๆครับ แล้วก็จะเป็นการ greeting ของน้องๆกับ พี่ๆแฟนคลับ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะวันนั้น
ทั้งหมด อ่าเซอร์ไพรส์เหรอครับ
เนี่ยทุกคนแบบหลบตา
ก็จะก็จะเป็นโชว์จากน้องๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยากให้น้องๆได้พบปะพี่ๆแฟนคลับครับ ในวันนั้นเลยครับ แล้วก็
พี่พี่สื่ออยากเห็นอะไรไหมคะ
อยากเห็นอะไรไหมครับ request ได้นะครับ
หัวม้าไหมครับหัวม้า
โอ้โห
ขี่ม้าในงาน
ที่โอ้พารากอนนะ
ช้างดีกว่า
ค่ะพี่ต้นก่อน
ครับ
ใส่ผ้าขาวม้าไปเดินพารากอน อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาให้ใส่จริงพี่
ก็มีมีวันที่
ที่สองนี้
ยี่สิบสองนี้ครับเป็นแตง Thanksgiving ครับเป็นการอีเวนต์ขอบคุณ
เป็นทีวี สำหรับแฟนคลับ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีงาน fansign
อ๋อแล้วก็มีงาน fansign ครับเป็นวันที่ สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบ สิบห้าไหมครับหรือสิบหก
สิบหก
สิบห้าโอเควันที่สิบห้า
ห้า ห้าครับ
วันที่สิบห้าครับ
สิบห้ากุมภาพันธ์สิบห้า
สิบห้ากุมภาครับสิบห้ากุมภาเป็น
สิบห้ากุมภา
หลังวาเลนไทน์หนึ่งวันเลยนะ
อีเวนต์ fansign ครับ
ช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยนะ
ใช่ใช่ครับเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีอ่าอีเวนต์ตอนนั้นก็จะเป็นสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์โฮโลแกรม ที่เป็นได้โฮโลแกรมจากน้องๆนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าร่วม fansign แล้วก็ส่วนอีเวนต์ fan meet ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้ามีนาครับยี่สิบเก้ามีนา
อันนี้คือยังไม่ได้ประกาศขายบัตรอะไรเลยใช่ไหมคะ
ยังยังยังครับ
มัช
อย่างนี้
แผนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดเป็นแบบเออจะเริ่มขายบัตรจะประกาศอะไรยังไง
fan meet ใช่ไหมครับ
แฟนมีสำหรับแฟนมี
fan meet fan meet นี่เอ่อ เราจัดวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับประกาศขายบัตรช่วงต้นเดือนกุมภาครับ
กุมภาเดือนไหน
ใช่ครับเอ่อผังจะประจะ ผังของงานนะครับจะประกาศ ประมาณปลายปลายเดือนนี้ครับแต่ยังไม่แน่ใจเรื่องวันนะครับเดี๋ยวขอประชุมกับทีมก่อน
แต่สถานที่ได้แล้ว
ตอน
สถานที่ได้แล้วครับ
ที่ไหนฮะ
พูดได้หรือยังคะ
อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับเป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
อ่าตอนนี้มีมีความพิเศษอะไรยังไงที่พูดได้บ้างสำหรับ
งานแฟนมี
แฟนมีที่จะประกาศ
fan meet
ให้ทุกคนตื่นเต้น
fan meet ใช่ไหมครับเป็นธีมของงานแล้วกันครับธีมของงานจะเป็นธีม สวนสนุก
อืม
จะเห็น represent ความแบบเป็นตัวน้องเรื่องความสนุกสนานเงี้ยอาจจะเห็นชิงช้าสวรรค์ในงานหรืออะไรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
รถไฟเหาะอะไรอย่างนี้
โอ้รถไฟเหาะเลยเหรอ
Zipline
อันนี้น้องๆทราบตรงนี้หรือยัง
ทราบพร้อมกันตรงนี้เลยครับน้อง
อ่า
เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
zipline
อาจจะเป็นพวกเราขี่ zipline
zipline เลยเหรอ
น้องอาจจะต้องมีขับขับ
ผมขี่ zipline ด้วยนะพี่
โหลงมา
รถไปผัด
อันนี้คือ fan meet นี่คือเป็นน้องๆนักแสดงนำหรือว่าทั้งหมด
มี
ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนครับ
ขี่ zipline ลงมายี่สิบเจ็ดคนพร้อมกัน
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้คือต้องให้น้องๆเตรียมตัวอะไรบ้างคะสำหรับทั้ง fansign แล้วก็ fan meet ที่กำลังจะมี
แน่นอนครับว่าแฟนมีก็มีโชว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์กับแฟนแฟนๆแน่นอนครับก็ตอนนี้น้องอยู่ในช่วงฝึกซ้อมและก็วางแผนการฝึกซ้อมอยู่ครับ
แสดงว่าก็คือ หลังจากนี้ปุ๊บก็คืออาจจะได้มีโอกาสได้เห็นน้องๆกันอีกตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
confirm กับทุกคนที่รอคอยน้องๆกันอยู่
ก็ จะเป็นอีเวนต์แฟน fan meet นะครับหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมี <coughs> แฟน เขาเรียกว่าอะไรครับ fan meet ต่างประเทศนะครับเรื่องเรื่องประเทศต่างๆนี้ <coughs> ขอขอโทษครับ เรื่องประเทศต่างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวขอประกาศอย่างเป็นทางการอีกนะครับแต่ว่ามี fan meet ในต่างประเทศในปีในหลังจาก fan meet
ที่ไทยแล้ว
ในที่ไทยแล้วใช่ครับ
ยังวันเราที่ยี่สิบเก้าแล้วจะเริ่มเดินสายแฟนมีตต่างประเทศ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีติดต่อมากี่ประเทศแล้วมั้งคร่าว
อืม ประมาณสักห้าหกประเทศแล้วครับตรงนี้ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าน้องแบบน่าจะยังเรียนหนังสือกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตรงนี้เรายังไงบ้างคะ
มันต้องดู timing หนึ่ง
ใช่ครับเราต้องเราต้องดูเรื่องเรื่องเวลาเรียนของน้องๆแล้วก็ให้ match กับเวลาที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
อ่าแฟนที่รอคอยก็อาจจะต้องนิดนึงเนาะเพราะน้องๆต้องเรียนหนัง่สือ
ใช ใช่ครับ
นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถามทางน้องๆต่อ
ได้ครับ
พี่ต้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัดต่อเลยต่อยาวเลยครับ
ต่อเลย
พี่ต้อมนะคะอ่ะมาเด็กๆชิดกันเลยลูก
อ่า
อ่ามาต่อไปนะคะสัมภาษณ์น้องๆค่ะ
อ่ะ อาจากปีที่ผ่านมาเนาะ
ชู่ไหมจ๊ะ
ความรู้สึก
อ่ะมาเด็กๆ
เออ
ไม่ต้อง
เราเรา
ยังไหว
เริ่มเริ่มปีใหม่แล้วเนอะน่าจะเมื่อกี้ที่ทางผู้บริหารบอกเลยว่าเรามีงานที่รออยู่ทั้งเพลงทั้งซีรีส์เลยอะไรเงี้ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะเอาเป็นเอามันกับกับโอเคก่อน
หึอ๋ออ๋อ ผมกับแอลมอนโอเค ก็
ถามว่าอะไรครับ
คือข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 อคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
เออไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ก็เมื่อกี้ทางที่ผู้บริหารบอกแล้วเนอะว่าปีนี้อ่ามีเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้างซึ่งแน่นมากซีรีส์
แผนโปรเจกต์
fan meet fansign
ครับผม
แล้วก็เพลงด้วย
ครับ
ทั้งเราทุกคนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง สำหรับตรงนี้เนาะจะเข้ามาแบบเต็มตัว
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ <laughs> ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ความพร้อมแค่ไหนคะเราอยากเจออะไรยังไงบ้าง
เออเตรียมตัวรับงานหนักขนาดไหนโปรเกรสลูก
เออ พร้อมเสมอ <laughs> ไม่เฟกเลยนี่ก็ก็ก็พร้อมครับก็แบบพร้อมแบบที่จะเจอแบบอะไรในอนาคตที่แบบจะเข้ามาในชีวิตเนาะ ประมาณนี้ครับ
อ่ะไอมอนล่ะคะมาคือขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
แป๊บนึงนะเอ็น เจ เอ็น เจ
เออ
อ่ะโอเค
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออประมาณถูกแล้วอ่าใช่ไหมครับ
พูดแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
จริงๆก็พร้อมครับ พร้อมที่จะจริง ๆ เราก็ซ้อมเขาเรียกว่าถ้าเกิดร้องเพลงก็ฝึกอยู่อะไรเงี้ยฮะ อยากฝึก skill หลาย ๆ ด้านเหมือนกัน
และซีรีส์กับ โปรเกรสล่ะ
โอ้
พร้อมแค่ไหน
ก็ ถ้าผมสองคนก็พร้อมเสมอครับ ใช่ ก็มีให้ผมว่าอ่ะคาดว่าคาดว่า คาดว่าต้องมีให้ด้อมพอๆได้ดูแน่นอนครับ
อ๋อ นี่คือเป็นคำสัญญาแล้วเอามันเสริมไหมลูก
ก็ตามนั้นครับ
เออแต่ไม่อกี้คาดว่านะคาดว่า <laughs> คาดว่า
คาดว่า คาดว่าอ่ะถ้ามีก็คิดว่าทุกคนน่าจะรออยู่
ครับผม
นะคะอ่ะปิดครบละคะ สำหรับปีนี้เนาะ
ครับผม
เราน่าจะมีแบบหลายงานเลยเดี๋ยวเพลงด้วยซีรีส์ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าความพร้อมของเราสำหรับงานที่สำหรับปีนี้เลย
สำหรับปีนี้นะครับผมว่า พวกเราและเด็กทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับก็เตรียมตัวสำหรับงานทุกงานที่กำลังเข้ามาในอนาคตแน่นอนครับก็เนื่องจากมันจะมีทั้ง fan meet หรือ fansign ผมว่ามันเนื่องจากจะมีโชว์ที่เพื่อเพื่อแฟนพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะผมว่าเด็กทุกคนน่าจะแบบเตรียมพร้อมเพื่อ ยังไงดีทำให้ทุกคนแบบภูมิใจกับ แล้วก็สนุกไปกับทุกงานที่แบบพวกเราแสดงโชว์ออกมาอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วด้วยความที่แบบเป็น fan meet ครั้งแรกด้วยเนอะเรา
ใช่ครับ
ตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าความตื่นเต้นเด็กทุกคนตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ เนื่องจาก ยังไงดี
เอาเราก่อน
เอาถ้าผมก่อนนะครับถ้าผมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะเนื่องจากมันเป็นงานที่ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็มันมีทั้งการโชว์ด้วย เนื่องจากบางที ประสบการณ์เรื่องในบน stage performance เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นก็อาจจะแบบต้องไปฝึกซ้อมเพื่อเตรียมพร้อมกับ stage ในอนาคตข้างหน้าครับ
ที่ที่มาไม่ผิดหวังแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
ก็ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะเนื่องจาก เหมือนในทุกแสดงโชว์พวกเราแบบเต็มที่กับทุกงานแน่นอนครับ ก็อยากให้มาร่วมจอยความสนุกด้วยกันครับ
อ่าเพราะกัน เป็นไงบ้างเตรียมจะเตรียมตัวยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะเจอแฟนๆเยอะแล้วทั้ง fan meet fansign ด้วย
ครับสำหรับทั้ง fan meet แล้วก็ fansign ก็ ไม่อยากใช้คำว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ว่าก็อยากให้ทราบไว้ว่าทุกคนพยายามเต็มที่สำหรับทุกๆงานอยู่ตลอดครับ แล้วก็ทุกคนมีความสุขเด็กทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนมีความสุขตลอดครับ เวลาที่จะมีงานที่จะได้เจอพี่ๆแฟนคลับ ก็อยากให้ทุกคนได้รับพลังงาน positive แล้วก็ได้รับความรักเหมือนที่ทุกคนได้รับความรักจากพี่ๆเสมอมาครับ
เอามาทางสกายแล้วกันเนาะ
เอาสกายเลยเหรอ
สกายสกายก่อนเลย สกายเป็นไงบ้าง เราอยากทำอะไรใน fan meet บ้างคะ fan meet ครั้งแรกของเรา
ก็ แล้วผมก็อยากทำอยากทำหลายอย่างเลยครับ ที่มันทำได้ครับ
<laughs> ทำหลายอย่างที่มันทำได้
อย่างเช่นอ่า
ได้ทำหรือเปล่าไม่รู้เอาอยาก
อยู่กับเชนบ่อย
เออ
อย่างเช่นเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทีเซิร์ฟเวอร์
ดีเซิร์ฟสุดเลย มีอะไรไหมคะมีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เราตื่นเต้นแค่ไหนเออ
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและ กับของทุกๆคนนะครับ ครับก็ตื่นเต้นครับผม
อ่ะลองชวนให้แบบว่าพี่ๆรอมาเจอพวกเราหน่อยเนาะ
ครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนมาหานะครับ
เออ
โตโต้นะลูก
เอาโตโต้กับเอ็นเจ
ครับผมก็ ผมนะครับก็ได้ฝึก skill นะครับสำหรับ เซลล์นะครับ skill แบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ fan meet เลย
ใช่
โตโต้อยากทำอะไรลูก
อยากร้องครับผม
อยากร้องเพลง
ใช่ครับ
ฝึกมาทั้งทีเนาะ
อยากร้องกี่เพลง
ฝึกมาทั้งทีต้องโชว์หน่อย
ครับผม
อยากร้องกี่เพลง
หนึ่งเพลงก็พอครับ
หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงก็พอ
น้อยไปน้อยไปเพลงเดียวน้อยไป
งั้นสองเพลงแล้วกัน
เพลงคู่ไหมเพลงคู่
เออเป็นคู่อยู่ไหมเป็นคู่อยู่ไหม
คู่เหรอ
หมายอยากร้องหมายถึงว่าอยากร้อง
อยากร้องเพลงคู่ไหม
fan meet อะไรอย่างนี้
ได้ครับผม
ได้หมด
ได้หมดครับ
อ่ะลองชวนชวนชวน
ก็
มาเชียร์หน่อย
มาเชียร์พวกผมกันได้นะครับ ครับผม
น้องน่าจะเหนื่อยกับการเรียน
เออแต่เรื่อง entertain นี่ต้องเราให้เจ
อ่ะเจ
มัน
เรานี่เรานี่เป็นตัวแกนนำ
มันหมดแล้วพี่เมื่อกี้เขาตอบมาหมดแล้ว
แต่เราไม่ไม่ธรรมดาสำหรับเราเนี่ย
อ่ะก็ถ้าสำหรับผมนะครับ ก็เรียกว่าไงพวกเราทุกคน ขออนุญาตตอบเป็นรวมภาพรวมดีกว่า พวกเราทั้ง ทุกคนนะครับ ก็แบบว่าเรียกว่าไงพยายามแล้วก็ตื่นเต้นที่จะเจอแฟนคลับทุกคน แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ จัด fan meet ครั้งแรกของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้เจอ แล้วก็จะมีงาน fan meet ที่เป็นของพวกเรากันเองนะครับ พวกเราซ้อมแน่นอนแหละซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมเพื่อแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบว่า นอกจากที่พวกเราแสดงได้แล้ว พวกเรามีศักยภาพทางด้านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่โชว์ของเอ็นเจไม่น่าจะธรรมดานะ
โอ้โห
เพราะเรา energy ล้นเหลือ
ตีลังกาเลย
ประมาณ
คือพี่เชื่อไหมก่อนหน้านี้อาจจะเขาอาจจะยังไม่คิดก็ได้ เกิดถ้าคราวนี้ให้ผมโหนสลิงลงมาจากฮอทำยังไงอ่ะ
ไม่ทุกคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุก
เออมันสนุกไงเธออาจจะ
เราอาจจะต้อง
ปีน
อะไรหรือเปล่า
รถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยครับ
ไม่น่าเล่นนะ
เรียกได้ว่า พร้อมรับทุกความตื่นเต้นที่เข้ามาในชีวิตครับผม
เราอยากเราอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์กับใคร
เออ
เอ่อชิงช้าสวรรค์กลัวความสูง
โชคชิงช้าสวรรค์
จริงๆนะชิงช้าสวรรค์นี้ไม่อยากขึ้นกับใครเลย
เออ
ไม่อยากขึ้นด้วย
แต่มาหมุนได้นะมาหมุนได้นะ
มาหมุนพอได้อยู่ครับ เป็นม้าหมุนดีกว่าครับ
น่าจะใครดี
โตเลย เรียก
นั่งนั่งกับเพื่อนๆทุกคนอ่า
เอาไปคนละมือ
โอเค
อ่ะงั้นฝากนะฝากนะฝากลงดีๆลงไปเรียกมอน
เอา
โอเคมอน
ฝากเชิญพี่ๆทุกคนเหรอ
ชวนฝากชวน
มา
สายงานแฟนมีฝากติดตาม
อ๋อ
เอามาทอดๆเลยลูก
พี่ครับพี่ครับ
กับพี่ครับ
โอ้ยมันหมดยุคไปแล้ว
โอ้ยเรารอฟัง
น้องครับน้องครับ
ฮะ
เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ไม่เอาอ่ะ เราเป็นกันเองได้ไหมฮะ ไม่กับพี่ๆแฟนๆไงเราชิว
เปิดมาขึ้นกูมึงไม่เอานะ
ๆ เราไม่ใช่คนอย่างนั้น ก็อยากฝากพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพวกเรามีงานงานไหนก็ ฝากพี่ๆมาหากันเยอะๆนะครับ ครับ
ขอแบบยิ้มหวานเลย
<laughs>
ครับ ผมด้วยเหรอ ก็ ถ้ามีงานไหนในอนาคต เช่น อาจจะเป็นแฟนมีตงานคู่หรือว่างานรวมอย่างนี้ก็ อยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ มาเจอกันนะครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะโตโต้ภาษาอังกฤษ นี่ผมส่งก่อนเลย ไม่งั้นเข้าแน่
ภาษาอังกฤษ
ฝากแฟนอินเตอร์หน่อย
ๆ inter fan
ไหนลองโชว์ดูกัน
พี่อีกแล้วเหรอ
เอาก่อนเลย
เอางี้โตโต้พูดเดี๋ยวพี่เสริม
ไม่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยคือผมพี่อะพูดผมเสริม
คนคน คนละประโยคผัดกัน
ไม่คือพี่อะพูดผมเสริม
ครับพี่ขอโทษ ไว้สวย
ก็ for
อ้าว
เอาเอาเลยไหม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็ Thanks for all interfan that support us in the past last year. So I hope we go together in the next year and we ไม่รู้ว่าพี่คิดไม่ออกแล้ว ไม่ได้ใช้นาน
Past year
เออ
ก็ see you everyone at fan sign and fan meet นะครับ
นี่
Hope to see everybody there.
แล้วก็จะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
ภาษาจีนลูกภาษาจีนนะคะโอเคภาษาจีนลูก
เป็นภาษาไทยอังกฤษนะครับ ก็หวังว่าจะเจอทุกคนในงานหน้าๆนะครับ
อันนี้มันภาษาไทยกับอังกฤษเฉยๆปะวะ
แล้วก็ ยินดียินดีมากๆเลย ที่จะได้เจอทุกคนแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ I miss you นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากด้อมพอๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนลองภาษา
พอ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 
รู้แล้ว inter fan ใช่ไหมมาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องด้วยครับมามาเข้ามาด้วยครับสำหรับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่นะครับพ้อกันเนี่ยนะครับ ปีนี้นะครับสำหรับ fansign กับ fan meet เด้อ
ได้แฟนใต้ไป
ครับ ก็
ภาคใต้ทั้งคู่อ่ะ
ก็
หนุ่มใต้
ก็พี่น้องนะครับ พี่น้องชาวบันลุงชาวหาดใหญ่นะครับ ก็เออเออลบบานแล้วก็มาเจอกันที่กรุงเทพได้นะ
พอพูดใต้ได้ไหมลูก
พูดใต้ดิเราคนใต้
ให้กิจช่วยพูดไปแล้วครับ
อ่าที่พูดไปแล้วต้องพัทลุงหาดใหญ่เลย
อ่ะสุดท้ายด้วยสกายฝากถึงเชนหน่อยละกันเชน
ว้ายพี่พี่ขอแบบจบคมๆครับผม
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
จบคมอยู่แล้ว ขอแบบชีเสิร์ฟอะ
คำคำถามว่าอะไรนะครับ
ฝากถึงเช
ฝากถึงเชนหน่อย
เยี่ยมครับ ผมไม่พูดอะไรอ่ะ
คิดถึงเชนจังเลยพูดอย่างนี้
วันเนี้ย
คิดถึงครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ไม่มาคนเดียวแล้วไม่มีเชนที่จะเป็นนักข่าวเขาเอง
ข่าวแล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับ
เอาเชนได้ยินเชนเสียใจอย่างเงี้ยสกายจะทำยังไง
ดีใจเพราะอะไร
ก็ดีใจไงที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อทุกคนไง
อ่า วันนี้กลับบ้านไปง้อเชนด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามือกล้องนะลูกนะ